สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  เด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้ง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม เราเรียนหน่วยครอบครัวแสนสุขค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลภายในครอบครัวไปแล้ว ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวไปแล้ว หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวไปแล้ว วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การปฏิบัติตนต่อบุคคลภายในครอบครัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ ชื่อเรื่องว่าเด็กดี เราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานสอนใจ เรื่อง ครอบครัวเด็กดี ณ บ้านแสนสุข เด็กดีทำอะไรกันอยู่น้า น้องเบ้นกับน้องพีช่วยคุณพ่อเตรียมอาหารเช้า
ว้าว น่ากินจังเลยครับพ่อ
น้องปอนช่วยนวดให้คุณแม่
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
น้องเบ้นช่วยคุณตาข้ามถนน
คุณตาระวังนะครับ
น้องเซฟช่วยนวดฝ่าเท้าให้คุณยาย
สบายไหมครับคุณยาย
โอ้ดีจ้ะหลานดี เด็กดีของครอบครัว พวกหนูก็เป็นได้
นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆคะเนื้อเรื่องในนิทาน เด็กๆได้เป็นเด็กดีมากเลย ช่วยคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา และคุณยายทำอะไรกันหลายอย่างเลย เด็กๆล่ะคะ เป็นเด็กดีเหมือนอย่างในนิทานหรือเปล่า จุดประสงค์การ
เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัว เด็กๆสามารถบอกวิธีการปฏิบัติตนต่อบุคคลภายในครอบครัวได้ค่ะ
การปฏิบัติตน
ที่ดีต่อบุคคลภายในครอบครัว เด็กๆต้องรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว เชื่อฟังคำสั่งสอนของคนในครอบครัว เป็นเด็กดี พูดจาไพเราะอ่อนหวาน
เด็กๆต้องรู้จัก
ขอโทษเมื่อเด็กๆทำผิด รู้จักขอบคุณเมื่อเด็กๆได้รับสิ่งต่างๆจากผู้อื่น ปฏิบัติตนตามกฎกติกาของครอบครัว สามารถช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆได้ เช่น รดน้ำต้นไม้ เก็บของเล่นเข้าที่ หรือช่วยคุณแม่เก็บจานได้ค่ะ
การบ้านวันนี้ให้ผู้ปกครอง
ถ่ายคลิปวิดีโอการตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในนิทาน
คำถามคือ
คือเด็กๆในนิทานทำอะไรบ้างค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มห้องได้เลยนะคะ วันนี้
คุณครูไปก่อน
นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ